สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แพรวพราวโพสต์เตือนสติ อย่าตัดสินคนที่อดีต หลังคู่จิ้นโดนแฉแบบนี้ ป๊าด แม่นโดนแฉอีหยังน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้พี่น้องนะครับ ได้มีเพจนะครับ ได้มีการนะครับ เปิดเผยนะครับ เป็นรูปนะครับ เอาตรงๆก็คือน้องซันนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ กับรูปผู้สาวนะครับ ผู้หนึ่งพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ได้มีการมาเปิดเผยนะครับ แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กับเป็นเพจ FC ของทางคุณแพรวพราว เพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับ แล้วก็เอาหลักฐานมาชี้แจงว่า คนที่อยู่ในรูปบ่ได้เกี่ยวกับของกับทางน้องซันนะครับ หรือว่าง่ายๆนะครับ กับเป็นอดีตไปแล้ว ก็คือปัจจุบันนะครับ น้องซันก็คือโสดนะครับพี่น้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ FC ของทางคุณแพรวพราวกับของทางน้องซันก็สิได้จิ้นแบบสบายใจนะครับ เพราะว่ารูปที่เห็นหรือว่าที่มีการออกมาเปิดเผยนั้นเป็นรูปในอดีต เป็นเรื่องในอดีตประมาณนี้พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเนาะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจดราม่าจังนะครับ และเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นได้มาโพสต์แบบนี้ครับ โพสต์ว่า จบนะคะ สำหรับใครที่อยากมีซีนนะครับ เก่าอะเนอะนะครับ จิ้นต่อจ้าแม่แม่ แฮชแท็กแพรวพราว แฮชแท็กซันนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้มันสิมีแบบว่าข้อความที่เป็นแบบคนในอดีตนะครับ ก็คือมีการมาคอมเมนต์พร้อมประมาณนี้พี่น้อง ก็คือเคลียร์ชัดๆนะครับว่า เป็นเรื่องในอดีตไปนะครับ แล้วทางคุณแพรวพราวนะครับ ทางเพจเพิ่นก็ได้แชร์ข้อความของคุณแพรวพราว ซึ่งคุณแพรวพราวโพสต์ไว้แบบนี้ครับ โพสต์ว่า ส่วนน้องซัน น้องเข้ามา น้องไม่เคยโกหกเรานะคะ นะครับ ไม่เคยโกหกนะครับ น้องพูดเสมอคนเรามีอดีตทุกคนนะครับ แล้วน้องเพิ่งจะอายุแค่นี้ ก็ต้องมีเรื่องราวตามวัยของน้องนะครับ ณ วันนี้ที่เราได้รู้จักน้อง น้องเป็นคนที่ดี ทัศนคติดี วิสัยทัศน์ดีนะครับ วุฒิภาวะสูง เรารู้จักน้องในวันนี้ เพราะฉะนั้นเราอย่าตัดสินน้องที่อดีตค่ะนะครับ รู้จักกันวันนี้อย่าไปตัดสินน้องในเรื่องราวในอดีตประมาณนี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้น้องมาร่วมงานกับวงแสงทอง ทำให้มีอะไรแปลกใหม่ เรามีความสุข คิดแค่นี้พอค่ะ นะครับ ก็ชัดเจนนะครับพี่น้อง ทางคุณแพรวพราวก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับผม ปัจจุบันนะครับ ให้คิดถึงแค่ปัจจุบัน ทุกคนมีอดีต มีเรื่องราวในอดีต อย่าไปตัดสินคนในอดีต ประมาณนี้พี่น้องนะครับ เพิ่นกะมีการแฮชแท็กพร้อมนะครับ ก็บอกว่าแฮชแท็กขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ นะครับ แฮชแท็กช่วยกันสนับสนุนคนที่เรารักดีกว่าค่ะนะครับ แล้วก็แฮชแท็กปล่อยผ่านเรื่องที่ทำให้เราไม่มีความสุข แล้วก็แฮชแท็กสุดท้ายนะครับ ชีวิตคนเรามันสั้น อย่าเสียเวลากับคนใจร้ายค่ะนะครับ นะครับผมพี่ หลังจากนั้นพี่น้องก็สิมี FC เนาะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมอ่านบางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับ ท่านนี้นะครับก็คอมเมนต์ว่า คือตัวเองนั่นตั๊ว ความหลังเพียบนะครับ อันนี้ท่านแรก ท่านต่อมาท่านที่สองนะครับ ก็บอกว่า ก็บ่มีไผว่าหยังเด้ล่ะ มีแต่คนเชียร์ให้แต่ง 5555 นะครับ อันนี้เป็น FC ที่คอมเมนต์ในเพจของทางสบายดีทูเดย์นะครับพี่น้อง แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้บอกว่า จักคนแล้วที่เว้าแบบนี้นะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ